สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่สาย Smart Watch รุ่น X หก X เจ็ด หรือ T ห้าร้อย นะครับผมนะ ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับผมจะใช้สายเดียวกับตัว Apple Watch ขนาด สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ มิล มาดูกันเลยนะครับผมเริ่มกันที่สาย original เลย ใครที่แบบว่าซื้อสินค้าไปแล้ว หรือว่าได้สินค้าไปแล้วนะครับผมใส่สายไม่เป็นมาดูคลิปนี้เลย ถ้าเป็นสาย original นะครับผมนะสังเกตดู สอง ฝั่งนะฮะจะมีจุดแถบสีดำๆแบบเล็ก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับผมให้เอาใหญ่ๆลงข้างล่างนะฮะพลิกแบบนี้สายแบบสั้นนะครับผมนะมีสองสายแบบยาวแล้วก็แบบสั้น ให้สายแบบสั้นก่อนนะครับผมใส่ตรงฝั่งที่มีปุ่มมะยมตรงนี้อ่ะด้านตรงนี้นะครับผมนะใส่เข้าไปเลยนะครับผมนะถ้าเป็นสายที่มากับตัวเรือนนะฮะจะใส่ง่ายมากนะครับผมนะเพราะว่าเขาจะทำขนาดมาพอดีนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เหมือนกันเลยนะครับผมนะอ่าค่อยๆใส่นะครับผมอย่าอย่าฝืนนะครับผมถ้ามันแน่นเกินไปให้ลองถอดดูแล้วก็ใส่ไปตามแนวร่องตรงนี้นะครับผมนะถ้าแบบว่าใส่เข้าไปตรงร่องก็คือใส่ง่ายมากนะครับอ่ะผ่านไปกับสาย original ประกอบขึ้นมาเป็นแบบนี้ ต่อไปนะครับผมเป็นเคสใสนะครับผมตัวนี้จะเป็นเคสพร้อมสายใสแบบนี้ อันนี้ใส่ง่ายมากนะครับ สังเกตดูนะครับผมนะสองฝั่งจะไม่เหมือนกันนะครับผมฝั่งนี้จะมีรูกลมๆแบบนี้ก็คือเป็นรูสำหรับปุ่มมะยมตรงนี้นะครับผมเวลาใส่ให้คว่ำลงแบบนี้นะครับผมสังเกตดู และก็ให้ตัวนาฬิกานะครับผมหน้าจอใส่จากด้านล่างขึ้นด้านบน ให้ตรงปุ่มมะยมเข้าเข้าในรูก่อนนะครับผมนะเข้าในรูก่อนแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าแบบนี้เลยอ่าเห็นไหมใส่ง่ายมากนะครับผมถ้าสำหรับเคสตัวนี้นี่ใส่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเวลาแกะออกก็คือแกะออกแกะปุ่มมะยมออกก่อนนะครับผมนะอ่ะนี่ปุ่มแล้วปุ่มที่มันอ่ะแกะออกแบบนี้นะครับนี่ต่อไปเป็นอีกสายหนึ่งเป็นสายเขาเรียกสายไนลอนนะครับผมนะสายไนลอนจะมีอยู่สองด้าน เวลาคนแกะนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับนี่สังเกตดูจะมีอยู่สองฝั่งนะครับผมนะให้ใส่ฝั่งตรงกลางก่อนนะครับผมนะให้ใส่ฝั่งตรงกลางก่อนเหมือนกันตัวนี้สังเกตดูนะครับผมนะถ้าแถบด้านล่างตรงกลางจะเป็นสีเงินแบบนี้ด้านข้างจะเป็นสีดำเนาะถ้าเป็นแถบด้านบนจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับผมนะเป็นสีดำล้วนหรือจะเป็นสีเงินก็ได้นะฮะแต่ความโค้งเว้านะครับผมนะจะเป็นประมาณนี้ให้สังเกตดูนะครับผมนะไอ้ตรงกลางตรงนี้นะใส่ตรงที่ฝั่งที่มีปุ่มมะยมแบบนี้นะครับผมเวลาใส่ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับผมอย่าฝืนบางท่านเขาฝืนหรือว่าใส่ไม่ตรงร่องมันอาจจะแบบว่าแน่นหรือว่าทำให้สายทำให้ตรงนี้ชำรุดได้นะครับตรงนี้นะครับผมนะมันจะเป็นสปริงให้ลูกค้าหรือว่าใครที่ได้แบบบีบนะครับผมบีบอ่าบีบตรงกลางนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็ดันเข้าไปเพราะว่าสายตัวนี้มันเป็นสายเทียบกับตัว Apple Watch ถ้าเป็นสายของ Apple Watch ถ้าเป็นตัวของ Apple Watch นะครับผมตัวหมื่นกว่าบาทคือใส่เข้าไปแบบง่ายมากเพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะครับผมมันใช้สายร่วมกับเขาเพราะฉะนั้นบีบนิดนึงนะฮะ เสียเวลาบีบนิดนึง จะใส่ง่ายมากนะฮะอีกฝั่งเหมือนกันนะครับผมอีกฝั่งเหมือนกันใส่เข้าไปถ้าใส่ฝั่งไหนไม่ได้ให้ลองพลิกอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับผมมันมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ใส่ง่ายนะครับอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าฝืน มันอาจจะขาดได้อ่ะเห็นไหม คือใส่ง่ายก็คือง่ายเลยนะครับผมนะบีบตรงกลางนะครับผมย้ำว่าบีบตรงกลางนะฮะแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้เลยอ่าก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับผมนะเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ดึงนะฮะปรับสายแบบนี้นะแล้วก็ใส่ไปที่แขนได้เลยนะครับผมแล้วก็ดึงติดตามขนาดไซส์แขนเลยนะครับอ่าสำหรับ สายเขาเรียกสายไนลอนนะครับผมนะสายไนลอนก็จะมีหลากสีมากนะอ่ะแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับวิธีการใส่ ใครจะได้สีไหนหรือว่าใครที่แบบว่าไปซื้อสีไหนมาใส่เหมือนกันนะครับและก็สายที่เป็นแฟชั่นแบบนี้เหมือนใส่ใส่เหมือนกับตัว original เลยนะครับผมใส่เหมือนกับตัว original เลยแต่ตรงกลางจะเป็นสปริงเห็นไหมมันจะนูนๆขึ้นนิดนึงให้บีบนะครับผมนะเวลาเราใส่อ่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู คือถ้าเป็นสายตัว original ที่มากับตัวเรือนอยู่แล้วนะครับผมนะเราไม่ต้องบีบอยู่แล้วเนาะ เขาจะทำมาพอดีแต่ถ้าสายตัวนี้มันเป็นสายของ Apple Watch มันเป็นเทียบนะครับเพราะฉะนั้นต้องบีบให้เขานิดนึงนะฮะอ่ะ เหมือนเดิมนะครับผมนะสายขนาดสั้นหรือว่าที่มีเขาเรียกว่ากระดุมตรงนี้นะครับผมนะให้ใส่ตรงฝั่งที่มีปุ่มมะยมแบบนี้ นะครับ อ่ะใส่ไปก่อน อย่าฝืนใส่ให้ตรงแค่นั้นก็พอนะครับผมและก็บีบตรงกลางแล้วก็ดันเข้าไปแค่นี้จบง่ายมาก <laughs> อ่าอีกฝั่งเหมือนกันครับผมอีกฝั่งเหมือนกันนะครับผมใส่แล้วก็บีบถ้าเราไม่บีบมันไม่เข้านะครับผมนะอ่าจำไว้เลยต้องบีบตรงกลางก่อนถ้าเป็นสายที่ซื้อแยกไปนะครับผมนะประกอบเข้ามาประกอบมานะครับผมคือสวยมากนี่นะครับผมลองไปหาซื้อดูนะฮะในช็อปในห้างในไลฟ์สดหรือว่าในเพจต่างๆนะครับผมนะใครที่อยากได้สมาร์ทวอทช์แบบว่าราคาไม่ต้องสูงมากนะฮะราคาหลักร้อยนะครับผมประหยัดงบด้วยแล้วก็สวยด้วยนะฮะลองไปหาซื้อดูเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะถ้าถูกใจนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกดติดตามไว้นะครับผมนะมีคลิปดีๆมานำเสนอเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ